นี่ล่าง85
ขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน
439นะทุกคน มาแล้วทุกคนสวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยครับวันนี้เราอยู่ที่วัดสาขานะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาริอองครับผมสวัสดี สวัสดีคนใหม่เลยครับ
สวัสดีครับ
อ่ะทุกคนวันนี้พามาขอโชคอยู่ที่วัดสาขาอีกแล้ว
แม่พี่ไรรัต
แม่พี่ไกรรัตน์นะครับมาขอโชคขอลาภที่นี่เนาะ
แม่พี่ไรรัต
รอบที่ผ่านมาเลขเข้าเนาะ
เลข
ก็คือเขาบอกว่าเลขเข้าเลขเข้าเลขส่งท้ายแล้วนะครับ
เลขสุดท้าย อ๋อจริงๆแล้ว
ในรูนี้
เขาใส่หมวกไว้
อ๋อ คือรอบที่ผ่านมามาเจอป้าคนนึงป้าบอกว่าไม่ชอบนะ 78 87 อ่ะ
ชอบ 78ไม่ชอบ
มาซะงั้น
เดี๋ยววันนี้เจอป้ายป้าไม่ชอบตัวไหนซื้อตัวนั้นแหละ
ใช่ อ่ะก็ไม่ใช่นะรอบแต่ป้าเขาเคยได้3ตัว
ตัวตรง
ลูกกับลูกสาวเขาใช่ได้3ตัวตรงที่นี่ ทุกคน
เขาเดี๋ยวนี้เขาไม่จุดธูปหรือไง
อุ้ยที่เอสดูดิ
ไม่ขอก่อน ไม่บอกกล่าวแม่
ชัดเจนเลย
เขา รณรงค์ให้จุดธูปก่อนขอ
ได้ได้ นี่ไงไฟเขาตะเกียงเขาก็มีให้
บอกกล่าวแม่ตะเคียน ท่องนะโมสามจบเนาะ
วันนี้ ท่องนะโมสามจบก่อนสาธุสาธุท่านผู้ชมมาติด ท่องนะโมสามจบบอก
ร่วมจิตร่วมใจเลยนะ
เจ้าแม่ด้วยกันเนาะขอโชคขอลาภในวันนี้ครับสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
จิตตะจิตตัง
จิตตะจิตตัง
แม่นางตะเคียน
แม่นางตะเคียน
เทวทิตา
เทวทิตา
เมตัญจะ
เมตัญจะ
ปิยังมะมะ
ปิยังมะมะ
มหาลาโภ
มหาราโภ
มหาโพคัง
มหาโพคัง
มหาธนัง
มหาธนัง
ปูเชมิ
ปูเชมิสา
สาธุบอกกล่าวแล้ววันนี้เนาะเราทั้งสามช่องนะครับ
ครับผมคนส่องเลขครับ
สวัสดีคนใหม่ครับ
วันนี้มาขอโชคขอลาภกับแม่ตะเคียนพิไดรัตน์นะครับวัด
ที่ไรรัต สาขา
สาขานะครับ
สมุทรปราการ
ก็วันนี้มาขอโชคขอลาภเนาะขอให้ FC ที่รับชมคลิปของช่องพวกเราทั้ง3คนขอให้เห็นเลข3ตัวตรงๆนะครับสาธุ ขอให้ทุกคนได้โชคนะครับสาธุ
จุดธูปนะครับ
อองจะจุดธูปเลขมงคลเหรอ โอเค เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวอองจะจุดธูปเลขมงคลไว้ด้วยนะทุกคนก่อนที่เราจะไปส่องที่ขอนกัน เอาจุดธูปเลขมงคลก่อนนะทุกคน
งวดวันที่หนึ่ง
อองจุดธูปเลขมงคลอยู่นั้น FC ทุกท่านก็เดี๋ยวร่วมใจกันเนาะส่ง อธิษฐานมาแล้วกันไว้ ให้เรา
งวดวันที่1 เมษายน
หาเลข ให้เจอนะครับว่าเป็นเลขอะไรบ้างเนาะ
2567
งวดไหนเนี่ยออง
วันที่1 เมษายน
1 เมษายนนะครับ 2567 นะครับ ขอให้ออกเป็นเลข3ตัวตรงนะครับสาธุปังๆ สาธุสาธุ รอบนี้ ไม่ปังให้มันรู้กันไป
ยัง
พี่ถวายน้ำเหรอ
ส้มส้ม
น้ำส้ม
นางเอกเลยแม่
สาธุ เมื่อกี้ตอนเดินเข้ามาเห็นเลขตัวนี้ไงเนี่ย ชัดเจนเลยนะตัวนี้ออง เอส นี่ทุกคนเลขนี้ นี่
อ๋อ
2 1 8ใช่ป่ะ อันนี้เลข2เลข1เลข8 2 1 8
โอ้
ชัดไหม
เห็นข้างหน้าสองเป็น66218
3ตัวเลยเหรอ
ข้างหน้าสองก็เห็น66อีกชุดหนึ่ง
เนี่ย6
6 6 6แล้วก็ 218
ใช่ป่ะ 8
เออ66218
เอารางวัลที่1เลยใช่ไหม
ก็662มันออกไปแล้วเนาะอาจจะเป็น218อย่างว่า
อ๋อ
หรือว่าสองตัวอาจจะมา66ไงเพราะ 66
เฮ้ย เฮ้ยเอสมา6ตัวเลยนะนี่6 6 3 6 2 1 8
อ๋อ
นี่ก็ต้นตะเคียนเหมือนกัน
ใช่ใช่ต้นตะเคียนเหมือนกัน
ชัดนะ
เดี๋ยวเขียนให้ดูไหม
จริงๆก็ที่ชัด
ก็ชัดแล้วเนี่ย218ไง ท่านผู้ชมเป็นแบบนี้
ที่ชัดคือ662ก็จะชัด
เนี่ย2
สอง
1
หนึ่ง
อันนี้เลข8อย่างนี้เลย218ออกมาแบบนี้เลย
อ๋อ ข้างหน้ามันเป็น966
เหรอ ชัดก็เอาเนาะ เลขนี้นะทุกคน218เนาะ ก็ชัดเจนอยู่นะ เมื่อกี้เดินเข้ามาปุ๊บเห็นเลย
เห็นเลยเห็นเลย
เห็นเลยตัวเนี้ย218มีเลขไหนชัดอีกไหมเนาะ ลองดูไกลๆก่อนนะทุกคนเผื่อเห็นเลขตัวใหญ่ๆเลยอะ โห78ขึ้นมาแบบไม่เกรงใจฟ้าใจดินเลย <laughs> เอ็ดดูดิ
78ป้าไม่ชอบ
78เออนี่ขึ้นมาแบบนี้เลยทุกคนเห็นไหม แต่วันนั้นมีคนเห็น75นะออกหวยลาวเหมือนกันวันนั้นลงปุ๊บก็มีคนเห็น75หวยไปออกลาวเลย เนี่ยวันนี้ นี่28หรือเปล่าเนี่ย ตัวใหญ่เลยเนี่ย2กับ8หรือเปล่า เดี๋ยวลองนั่งส่องนะทุกคนแป๊บนึงนะครับ ลองเล็งก่อนนะ เมื่อรอบที่แล้วอ่ะอีกตัวเนี้ยก็เห็นเป็น79ใช่ไหมแต่อองเขาบอกว่าตรงกลางมีเลข8อยู่ด้วยอยู่นะอยู่ตรงกลาง เนี่ยตรงนี้แหละตรงนี้แหละทุกคน ไม่เห็นเป็น7 7 9ใช่ไหมแต่อองบอกว่าตรงกลางเป็นเลข8อยู่เนาะ แต่ไม่รู้ได้ลงเปล่า
แต่ก็อะไรมาเขียนแม่เป็นตัวแดง
350
ๆเหรอ
เออมันถูกเขียนมานานแล้ว
อ๋อ
แต่มันเคยออกเลยนะออก3ตัวเลยนะเคยออกมารอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นมาส่องก็บอกเอ๊ะเสียดายจังไม่ได้เอาให้คนทุกคนดูไง ออก3ตัวเลย
เอากำลังลงแป้งเนี่ย18อีกแล้ว
เออเฮ้ยมี9ด้วย
เหรอ
เออ เห็นไหม นี่ไง ตัวเนี้ยเป็นเลข9เห็นไหมตัวเนี้ยเนี่ย
อ่า
แต่เลข8พีเอสอยู่ในนี้นะ ตอนนี้เห็นตัวนี้นะ
เข้าใจพี่เห็นวงข้างในอยู่แล้วแต่ผมเห็นทั้งตัวเออ
ใช่ อันนี้เลข9
เออเลขเก้าเออ
ลงมานี่
ใช่ใช่
เออถ้าเรามองนั่นเลยนะตัวนี้ก็แค่เป็น0แล้วนะ
อ๋อ 089
เออ เห็นเหมือนเข้าข้างตัวเองอะ ว่าเห็นหลายที่เหมือนกัน ค่อนข้างชัด เดี๋ยวคนดูก็จะบอกว่าเอ๊ะ ทำไมถึงแบบว่า เขียนทำไมอีก <laughs> ไม่เป็นไรหรอกทุกคนนะครับก็ คิดว่าน่าจะ
น่าจะมา
เดี๋ยวผมลบออกนะทุกคนเดี๋ยว ทุกคนจะสับสนโอเคเนาะ นะครับตัวนี้เนาะ เดี๋ยวดูตัวอื่นก่อนไหม
น่าดูที่อื่นก่อน
ครับ เดี๋ยวเราจะ หาฝั่งนี้ดูบ้างทุกคน นะครับ เอ๊ะพีเอสมาฝั่งนี้ไม่เห็นหรอเมื่อกี้นะ เนี่ยเหมือนเลขเหมือนกัน คือตอนนี้ต้องบอกว่าถ้าส่องลงตรงไหนอะตรงนั้นเป็นเลขเลย แม่จะให้เลขเยอะมากทุกคน อุ๊ยเอสนี่ ตัวเล็กมากเลยนี่
ตัวเล็กมาก
จริงนี่
แต่ชัด
609นี่609 3ตัว หาจุดเจอไหมเนี่ย นี่ PS ตัวนี้ที่บอกว่า609นี้ มีเลข6เลข0นี่เลข9 609นี่ อย่าบอกนะตัวเล็กมากอีก
เล็กมาก
มองไม่เห็นเลยใช่ไหม แต่ในกล้องนี่เห็นอยู่นะเนี่ยซูมเอาแบบตั้งแบบให้เห็นเลยทุกคน
อืม
609เป็นช่อง แบบเว้นพอดีกันหมดเลยอะ3ตัว609เห็นหรือเปล่า
ครับ
มันมือมานานแล้วอี39ไอ้3909เนี่ย
นี่เหมือนชุดตัวเลขเลยเนี่ย
ฮะ
กลุ่มเนี้ย นี่ไง เหมือน85หรือ05ไม่รู้นะชัดกว่า
ไม่รู้เอาตัวนี้แหละอันนี้ชัดแล้วคิดว่าชัดแล้ว ทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรที่อยู่รอบข้างก็ลองตีมนะเฮ้ยตัวนี้เหมือนเลข94ด้วย นี่9กับ4อันนี้609กับอันนี้เป็น94เปล่า ลองดู งวดนี้แม่จะให้ไหมเพราะงวดที่แล้วแม่ก็ให้เราไปแล้วนะ ลองดูงวดนี้ แต่ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นก็ได้นะเพราะตัวมันเล็กมากเลยนะ
ตัวเล็กจ้ะตัวเล็กจ้ะ
เล็กจริงเล็กเล็กมากๆเลยอะ ต้องพยายาม
เพ่ง
ขยายเดี๋ยวขยายขึ้นไปอีก ไม่แน่นะครับทุกคนอาจจะเป็นเลขนำโชคสำหรับผู้ชมทุกท่าน ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นได้เนาะ ขอให้ทุกคนรับโชคแล้วกันนะครับผมก็เห็นประมาณนี้ถ้าใครเห็นตัวอื่นที่ชัดเจนนะครับก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันเนาะ มุมนี้ก็เป็นเลขว่ะทุกคน ไหนล่ะนี่ แต่เลขมันเยอะเนาะทุกคนเนาะ ไอ้เป็น82ตัวเล็กๆพอละให้ดูประมาณนี้นะครับคิดว่าน่าจะมาได้นะครับตัวนี้609โอเคเนาะ ส่องให้ดูก่อนเผื่อว่าใครแบบชื่นชอบเลขแบบนี้ใช่ปะล่ะ
ใช่ใช่
อันนี้เลขตามไม้
เลขตามมาเลขตามมา
ก็จะเป็น
80ชัด
80นะชัด
80ชัดมาก
แต่ตัว5ล่ะลักษณะเลข5ล่ะเป็น
โค้ง
มันโค้งคล้าย5เฉยๆนะแต่ไม่รู้เป็นตัวอะไรแน่ ตัวเลข อ่ะ อองส่องไปยังเนี่ย
เลขที่ได้นะครับ704
704นี่ ทุกคน704ปังปัง ลองตัดดูเนาะเพจ
ได้
7074เนาะ04
40 40 47 04 07 70
ชัดเจน
เรามาลุ้น ต้นทอง
หวังว่า จะเป็นเลขนำโชคนะถ้าใครแบบว่า ตามที่เราส่องให้นะทุกคนไม่เห็นนะครับก็เอาเลขธูปมงคลไปเนาะ แล้วก็อาจจะเป็นเลขนำโชคได้เนาะก็แต่ละจุด
ตั้งจิตอธิษฐาน
นะครับ ตัวที่เราส่องให้เห็นนะท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นก็ได้นะก็ใครที่ชื่นชอบเลขธูปมงคลก็เอาเลขธูปมงคลแล้วกันนะครับ โอเคเนาะทุกคน เดี๋ยวส่องให้อีกชุดหนึ่งนะทุกคน เผื่อจะเป็นเลข ชัดเจนสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านเนาะที่เห็นนะครับ ครับเราจะดูพี่เขา ขอโชคขอลาภพี่รอบที่แล้วได้โชคจากที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อพี่เขาได้โชคจากที่นี่นะทุกคนนะครับก็เดี๋ยวเราวันนี้เนาะพี่ได้รับเกียรติจากพี่เขานะครับมาพอดีเจอกันเลยนะครับก็เลยให้พี่เขาขอโชคให้
โอ้ แม่คงสนจิตสนใจให้มาเจอเราวันนี้
ใช่ใช่นะ
ใช่
เดี๋ยวถามพี่เขาว่ามาจากไหนนะครับ พี่เขาได้โชคจากที่นี่นะทุกคนนะ มีไหมครับเห็นเลขอะไรบ้างไหมครับ เขย่าเซียมซีก็ได้นะพี่
ได้ครับ
เขย่าเซียมซีผมสักชุดก็ได้นะเอาจริงๆเอาเซียมซีก็ได้
อืม ได้ได้ได้
นะครับ เดี๋ยวพี่เขาเขย่าเซียมซีให้แล้วกันเนาะ นะครับชุดหนึ่ง ท่าน F ถ้า FC ทางบ้าน ก็ถ้าชื่นชอบในการเสี่ยงเซียมซีก็เอาเลขนี้ไปนะครับสาธุสาธุ พี่เขา ขอโชคขอลาภ
โอ้สองอุ้ย
อุ้ยมาเลยอะ
สองมาเลยสองตัวเลย
ขยับปุ๊บมาเลย
ขยับปุ๊บมาเลย
ได้เลขอะไร
18 18กับ28นะครับ29นี่เป็นสองชุดเลย
อุ้ยตรงเราอยู่นะตรงเราอยู่นะ
เออ เป็น18กับ29นะครับ
เลขนี้ท่านผู้ชม เลขนำโชคนะครับ
ใช่ มาจากพี่ผู้โชคดีเมื่องวดที่แล้วของแม่ตะเคียนที่ไทยรัฐแห่งนี้เนาะ ครับใคร
ครับ
ว่าผู้สมัครจิตใจเนาะ
อยากได้
ดวงสัมพันธ์กับแม่ก็เชิญได้นะครับ
เมื่อกี้ได้ยินพี่เขาพูดเล่าเรื่องหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับวิญญาณนะ
คนตกตึกใช่ไหม
วิญญาณเหรอเรื่องอะไร
อ๋อ
คนตกตึก
คนตกตึก4 ชั้นแล้วไม่
อ่ะพี่เล่าให้ฟังหน่อยเมื่อกี้
อ๋อ ก็ที่คดีล่อซื้อไงคะ
อ๋อ
คดีล่อซื้อ
เราซื้อ
ค่ะตกลงมาแล้วเขาไม่เป็นไรเลย
อ๋อ อ๋อเหรอสี่ชั้น
เขาบอกว่าเหมือนกับมีคนมาช้อนเขาใช่ไหมฮะเหมือนกับมีใครมาช้อนเขา
ใช่ใช่
อ๋อมีคนมารับเขาไว้เงี้ยเห
อ๋อ
ใช่ใช่
รอ อ๋ออยู่แถวไหนครับนี่
สุขสวัสดิ์76ค่ะ
อ๋ออันนี้จะเป็นนามบัตรของ
ของพี่เขา
แฟนพี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ครับทุกคน
อ๋อ นะครับพี่ครับผม
จะเป็นนำบัตร เดี๋ยวเอาเลขเอา
เป็นอ๋อพี่เขาของเก่าเขาถึงสัมผัสพวกนี้ได้
ใช่โอ้ร้านเขาเป็นร้านแบบนี้เอา
นี่ ร้านนี่ไงครับเออนี่ครับเป็นร้านของเก่า
เออ อืม
เออ
โอเคโอเค
ส่ง โอเคเรียบร้อยนะคะ
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ อ่ะครับ
ชื่ออะไรป๋าห่องเหรอครับอันนี้
ฟ้าห้อง
ป๋า
อ่ะ
ฟ้าห้อง
ห่องป๋า
ฝาห้อง
เดี๋
ห่อง
ยวใคร
ไลน์
เดี๋ยวจะขอเบอร์ไลน์
ไลน์
อ่า
ใคร
ได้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 
เอาพีเอสไป
ของ
ข่าวตอนนั้นโอ้โห ตรงพระประแดงอ่ะ
อ๋อที่ แถวพี่เลยใช่ไหม
ที่พี่เลย
อ๋อเหรอ
แคบนิดเดียวเองนะ
อืม
แคบนิดเดียวเอง
แถวพี่มีอะไรเป็นของเก่าพวกนี้เลยเหรอมีไหมในร้าน
ในร้านมีไหมเออในร้านมีของเก่า
แบบสื่ออะไรพวกนี้ได้ไหมครับมีไหมมีแบบอะไรพอจะ
ใช่ใช่
ไม่มีของเก่าไปหมดแล้ว
เข้าไป ไปหมดแล้วเหรอ
อ๋อ ไม่ถ้า
<laughs> นึกว่ามีอะไรแบบจะเข้าไปสัมผัสซะหน่อย
ใช่
อ๋อ
อันนี้อยู่ที่หิ้งเก่าๆอ่ะ
เดี๋ยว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 
ถ้ามีแล้วจะเข้าไปถ่ายให้
ตอนเย็นไปไหมไปไหม
วันนี้จะไม่ว่างเลย
ตอนนี้
นี่เลย
ครับ
ไม่ทันยังไม่ทัน
ตรงไม่ทันใช่ไหมเดี๋ยวโทรมาหาป๋าเดี๋ยวพี่พาไปที่หนึ่งเป็นแม่ตะเคียนแม่
เออ อ๋อ
อืม
ตะเคียนที่เขาเจอแล้วมันเป็นตลาดเศรษฐี
เออ
โอ
ใช่เดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยว้ไป
มีประวัติ
ได้ได้ได้
ตลาดเศรษฐีอ๋อ
เนี่ยพูดแล้วขนลุก แสดงว่าเขาให้มาเจอมากกว่า
เออ
ใช่ใช่
เออ
แล้วก็จะได้ไปเจอเจ้าของตลาดด้วยแล้ว
เนี่ยได้เบอร์แล้ว เดี๋ยว
อ่า
ตอนที่เขาขุ
แล้วเราชื่ออะไร
ผมชื่อเอสครับผม
ดอะไรพวกเนี้ย
ฝากไว้เดี๋ยว
ครับ
เขาก็จะเห็น
ได้ครับ
เอาไลน์มงคลคน
งูเห่าออกมา
ได้
โอ
เดียวพอ
นะครับได้ครับ
อ๋อนี่เราทำ
้
ด้วยการสามช่องครับ
งูเห่าออกมาเสร็จปุ๊บแผ่แม่เบี้ยแล้วก็น้ำออกมาแล้วก็แข็งอยู่อย่างนั้นเลย
มีงูเห่าด้วย อ๋อ
อ๋อเหรอ
อืม
แต่ว่าเขากบ
อ๋อ ก็มา
อ๋อ
เขาแข็งตายเอง
ตาย
ถ่ายแข็งตายเอง
โอ้งูเห่าเลยนะ
โอ้ย
แข็งตายเอง
แต่ว่าเขาไม่ได้เอาขึ้นมาไง
อ๋อเขาก็กบไปเขาฟังอืม
อ๋อก็ฝังก็ปิด ไปเลย
ค่ะแล้วโทรมา
โอเคโอเค
ได้ได้ขอบคุณครับ
นัดเรา
ครับ
ต้องตอนเย็นๆนะเดี๋ยวพี่จะให้เจอเจ้าของตลาดด้วย
ได้ได้ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ได้ได้
น้องพี่เอง
พี่ครับครับ
เย็นสักประมาณกี่โมงได้ครับ
ประมาณอย่างนี้ก็ได้โทรนัดอ่ะโทรนัด
ประมาณนี้ อ๋อได้ได้เดี๋ยวถ้าผมว่างคิวไหนอ่ะผมไปหาเลย
นะ
ได้
สักเอ้ยส่งให้ดูมั่งนะถ้าไม่สวยอยาวออกนะ
ได้ได้
โอ้โหสวยอยู่แล้วพี่แหม
ได้ได้ครับ ครับผมครับครับ
<laughs> ครับครับขอบคุณครับ
ครับครับครับ
เอ้ยพี่ขายเหล็กรูปพรรณด้วยนะ
ครับ
อ๋อเอาเลยเอาเลยพี่
อ๋อ
ไม่ใช่ถ้าเกิดมีลูกค้าบอก
ลูก อ่าอ่าได้ได้
ได้ได้ครับได้ครับ
เหล็กส่องเหล็กซับพวกเนี้ย
ได้ครับ
อ๋อได้ครับได้ครับ
ฝาห้องกับภรรยาเนาะ ฝาห้องกับภรรยา ของเก่า
อ่ะทุกคนนะฮะวันนี้ผมก็มาขอโชคขอลาภเรียบร้อยแล้วนอนเลขที่เมื่อกี้ที่ได้เนาะก็จะมีเลขอยู่ฝั่งนู้นที่ผมชัดตาสุดก็คือเลขเป็น609นะครับ609ส่วนเลขธูปมงคลที่อองจุดไว้ก็จะเป็น704ประมาณนี้ท่านผู้ชมเนาะก็อีกตัวหนึ่ง ก็เป็น0089เนาะพีเอสนะครับ
ใช่ 089ชัดอยู่
ก็จะอยู่แค่3ชุดนี้เนาะถ้าใครเห็นตัวไหนชัดก็เอาตัวนั้น
อ๋อ80ผมล่ะ80ผมล่ะบอกยังเออเออใช่ใช่
ก็ตัวเดียวกันนี่ชุดเดียวกัน ก็ถ้าใครเห็นเนาะถ้าใครเห็นเลขอะไรที่มันชัดเจนใช่ไหมก็เอาตัวนั้นไปท่านผู้ชมถ้าใครไม่แบบสิ่งที่เราชี้ให้ดูถ้าคุณไม่เห็นเลยเนี่ยคุณก็เอาเลขธูปไปนะครับก็หวังว่าทุกคนจะได้รับโชควันนี้วันนี้เรามา3คนเนาะผมคนส่องเลขใบคนใหม่แล้วก็มาดูอองนะครับมาขอโชคขอลาภนี่ให้ FC ทางบ้านก็คือวัดสาขานะครับแล้วก็มีเรื่องเล่านิดหน่อยจากร้านพี่เขาเมื่อกี้นะครับก็
ฝาห้องฝาห้อง
เนาะก็เดี๋ยวเรา จะไปไหนอีกอย่าลืมแล้วกันท่านผู้ชมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราคนส่องเลขด้วยแล้วกันแล้วก็บ่าวไอ้คนใหม่แล้วก็มาดูอองด้วยนะครับวันนี้ ผมทั้ง3คนต้องลาท่านผู้ชมก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายพีทไปแล้ว ไอ้จะกลับแล้วทุกคนเห็นเลขอยู่ในกระจกบอกดูดิ ล่าง85ทางนี้608 439ดูดิ แปลก อันนี้นี่วนจนจบแล้วนะยังไม่เห็นเพิ่งจะเห็นนะชัดมากเลย นี่
ช่วยกันเอากล้องมาด้วย
ท่านผู้ชมนี่ตอนนี้เป็นเลข5นี่ เลข5เลข8อันนี้เลข9หรือเลข0ชัดนะออง นี่ อันนี้เลข5เลข8อันนี้เลข9หรือเลข0ไม่รู้ เห็นไหม เห็นปะนี่กล้องชัดมากเลย ทุกคน
เขียน05
เนี่ยอองเห็นตรงนี้เหรอนี่เหรอ
05
เนี่ยนะ
ไม่ใช่
นี่
นี่เลข0
อันนี้เลข8
ไม่ได้เห็นแบบนั้นอันนี้เลข0
ใช่ นี่เลข5ตรงนี้ปะ
นี่เลข5
ของพี่ก็เห็นตรงนั้นแต่มองฝั่งนี้มันเป็นนี่มันเป็น895 895หรือว่า805นี่
805 805เป็นเลข 8เป็นแบบนี้
มันมีติ่งมานี้หน่อยหนึ่งนะเห็นไหม
เลข8อ่ะ เขียนได้ป่ะ
เขียนเลย
ว่าเป็น8 8หรือเป็นแบบนี้ อันนี้มันเลข8เป็นแบบนี้
ใช่
อันนี้เป็นเลข8อันเนี้ยใช่ไหม
แต่ตอนนั้นพี่เห็นเลขมีเลข9กับเลข 0
เลขโกนอันนี้มันเลข5เนี่ย
นะ
เป็นแบบเนี้ย
เอามาดูฝั่งนี้เลยมันมีติ่งมานิดนึงเป็นเหมือนเลข9เลย
805
ของอองก็เห็นไหมนะมีติ่งมานิดนึงเห็นปะ เลข9อ่ะ
ติ่งมานี่เหรอ
เห็นปะ
อ๋อ
มันเหมือน9นะ เหมือน895หรือ8805
805ก็ชัด
แต่เมื่อกี้อองอ่ะพยายามหมุนเป็นเลข0นะแต่มีห่างออกมาโผล่มาหน่อยยัง
ใช่แรกๆอะแต่กล้องพี่เห็นแต่กล้องผมไม่เห็น
ชัดเลย ถ้ามาฝั่งนี้จะเห็น เดี๋ยวให้อองลองขยับมาหน่อยดิ
805 895แต่ฝั่งนู้นก็ผมก็เห็นอันนี้เหมือน
ออง เอาเลยเนาะ ส่งท้ายแล้วทุกคนเลขเมื่อกี้นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นเลขนำโชคได้นะครับก็ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภร่ำรวยร่ำรวย เนาะวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปแล้วนะครับไปแล้วบ๊ายบายนะครับอองไปแล้วครับบ๊ายบาย